ตำแตงยั่วๆจ้ามาค่ะทุกคนมาทานตำแตงด้วยกันค่ะวันนี้มีแซลมอนด้วยนะคะมี ผักกวางตุ้งลวกและ ผักสดค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือขนมจีนค่ะ อือหือ อร่อยจริงอร่อยจัง เนื้อปลานะคะนิ่มมากฉ่ำมาก ขนมจีนค่ะ อือหือ เมนูนี้นะคะกินที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ โอ้ยเนื้อฉ่ำมากไม่คาวเลยค่ะ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่ค่ะ แซลมอนจุกๆไปเลยค่ะ กินไปกินมาเพลินเลยนะคะ โอ้ยน่ากินน่ะ อุ้ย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 ชิ้นยาวๆใหญ่ๆไปเลยค่ะ อืม